เครือข่ายลดอุบัติเหตุจับมือ Co-Creation Platform สสส.หนุนเสริมศักยภาพสื่อ ร่วมเรียนรู้ทดลองใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ ช่วยเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้สะดวกและรวดเร็ว พร้อมเป็นพื้นที่ด้านการออกแบบสื่อ เพิ่มประสิทธิภาพด้านการสื่อสารประชาสัมพันธ์ วันที่ 7 พฤศจิกายน 2566 ที่โรงแรม PK Palace and Convention เขตหลักสี่ กรุงเทพ สำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุ สคอ.สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส.ร่วมกับโครงการ Co-Creation Platform จัดประชุมร่วมมือเครือข่ายสื่อ เพื่อความปลอดภัยทางถนน เสริมสร้างศักยภาพแกนนำสื่อมวลชน ทั้งส่วนกลางและภูมิภาค ร่วมพัฒนาองค์ความรู้ด้านการสื่อสารประชาสัมพันธ์ให้ทันสมัยเหมาะสมกับยุคปัจจุบัน
ที่เรามีเรื่องของ ดิจิตอลเข้ามา
อืม
นั่นคือเราพูดเรื่อง fake news น้อยมากนะ ในระยะ
ครับ
กลายเป็นปัญหาใหญ่ที่แม้แต่ในวงการสื่อแต่วันนี้ครับเมื่อเราพบข้อเสียเราก็มีวิธีการในการจัด
ครับ แบบไม่รู้นะพูดก็ไม่ฟังนะครับอันนี้ปกติเนาะออนไลน์ได้ยังไงนะ แต่ที่ไหนได้นะ โกดำนี่เป็นมือโปรเลยเชี่ยวชาญมากเรื่องการใช้เทคโนโลยี อยากจะฟังจาก โกดำนะผมเรียกโกดำนะ เพราะว่าท่านอยู่ที่นครสวรรค์มานานแล้วก็อยู่กับงานเรื่องนี้มานานอยากจะฟังแนวคิดของท่านว่าดิจิทัลเปลี่ยนแปลงเนี่ยมี แนวโน้มจะเป็นยังไงไหมมีปัญหาอุปสรรคไหมครับเชิญครับ
ครับก็สวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ สื่อทุกสื่อมีความหมายหมดนะ มีเสน่ห์ในตัวเขาเอง
ครับ
นะสื่อมวลชนผมนี่โชคดีนะ ผมได้รับเกียรติจากกสศผู้บริหารสูงสุดนะครับที่ของเอเชียของสภาการหนังสือพิมพ์
ครับ โกดำรุ่นไหนเนี่ย
รุ่น8นะ
รุ่นแปด
รุ่น 8รุ่นเซียนเลย8เซียนเลยนะรุ่นนี้โอ้โหบรรณาธิการหนังสือพิมพ์โกดำทำหนังสือพิมพ์มากี่ปี
เออ แปดเซียนนะ อืม
30 ปีในนครสวรรค์ข่าวนครนี้นะ
อืม ครับ
จนกระทั่งเรามาทำแพลตฟอร์มใหม่นะเวลาเราไปเรียนเราใช้เลยพยายาม เราโชคดีนิดนึง
ครับ
เราได้วิทยากรดีๆวิทย
นะ ข้อดีเราก็มาใช้เป็นประโยชน์เอามาใช้เป็นเครื่องมือทำงาน แต่บางครั้งมันก็อาจใช้เวลาเยอะไปหน่อยสำหรับวัยอย่างเรานะเทคโนโลยีที่เปลี่ยนนะตอนนี้ก็อะไรนะ iPhone ก็จะเป็นรุ่นอะไรอ่ะ16ใช่ไหม15เชิงลบเราจะทำไปพร้อมๆกันขณะเดียวกันเนี่ยแล้วแต่ท่านท่านจะมีฝีมือท่านจะมีความถนัดด้านไหนก็แล้วแต่ท่านแต่ทิศทางที่เราอยากจะเสริมเข้าไปตอนนี้นะบวกเข้าไปเพิ่มนะ ด้วยสถานการณ์วันนี้ โครงสร้างประเทศไทยเรารับมือกับปัญหานี้เนี่ยค่อนข้างจะลำบากเพิ่มครับ เพิ่มให้มีการระมัดระวังตัวเองมากขึ้น อย่าหวังรอแต่คนอื่นช่วยอย่าไปคิดว่ามาตรการที่รัฐวางไว้นั่นน่ะท่านจะปลอดภัย พัฒนาตัวเองนะ และเทศกาลปีใหม่นี้จะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ คนในครอบครัว ถ้าไม่ออกมาส่งเสียง ไม่ว่าจะเป็นลูกเมียภรรยาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายมีโอกาสสูญเสียคนในครอบครัวได้ง่ายเพราะอะไรเพราะ
ไปแก้ให้มันเหลือน้อย นะครับก็เราพูดกันตั้งแต่ในเรื่องวันแรกที่เรามีเรื่องของ ดิจิตอลเข้ามานั่นคือเราพูดเรื่อง fake news น้อยมากนะ ในระยะ
ครับ
กลายเป็นปัญหาใหญ่ที่แม้แต่ในวงการสื่อ
ครับ
แต่วันนี้ครับเมื่อเราพบข้อเสียเราก็มีวิธีการในการจัดการก็ดีทั้งในเรื่องความเข้าใจของประชาชนที่เกิดขึ้นก็ดี
ครับ ครับขอบคุณครับพี่ภาพพิชโยครับ
ครับ ครับ
แม่ มองดูอีกแบบหนึ่ง นะหวังรอแต่คนอื่นช่วยอย่าไปคิดว่ามาตรการที่รัฐวางไว้นั่นน่ะท่านจะปลอดภัย พัฒนาตัวเองนะ และเทศกาลปีใหม่นี้จะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ คนในครอบครัว ถ้าไม่ออกมาส่งเสียง ไม่ว่าจะเป็นลูกเมียภรรยาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายมีโอกาสสูญเสียคนในครอบครัวได้ง่ายเพราะอะไรเพราะว่าคนที่ดื่มเนี่ย ท่านอย่าไปหวังว่ามันมักมีคนมาพูดเสมอว่ารู้อย่างนี้เนี่ยจะไม่ออกบ้านไปให้มันออกไปไหนละมาพูดตอนหลังอะตอนที่มันตายไปแล้วอะนะคือที่จริงอะก่อนที่เขาจะออกไปเราสะกิดได้ละมีปัญหาอยู่ว่า มันไม่ใช่ทุกคนพูดแล้วเขาจะฟัง ใช่ไหมฮะ ไม่ใช่ทุกคนพูดแล้วห้ามเขาแล้วเขาจะสนใจมันจะมีอยู่บางคนนั่นเองเพราะฉะนั้นท่านต้องรีบหาต้องรีบทำนะถ้าไม่ทำนะ
สคอ.ในฐานะที่ทำงานร่วมกับสื่อมวลชนมาอย่างยาวนาน และเล็งเห็นว่าสื่อมวลชนคือบุคคลสำคัญที่จะนำนโยบายของภาครัฐส่งผ่านไปยังฝ่ายปฏิบัติการและเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารสู่ประชาชน ดังนั้นการเสริมสร้างศักยภาพสื่อจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง โดยแกนนำสื่อมวลชนที่เข้าร่วมในครั้งนี้มีทั้งสื่อวิทยุโทรทัศน์และออนไลน์ จากส่วนกลางและภูมิภาคกว่า 60 คน เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและกำหนดทิศทางการทำงานสื่อสารประชาสัมพันธ์ร่วมกัน ซึ่งสสส.มีการหนุนเสริมให้มีเครื่องมือที่เรียกว่า Co-Creation Platform จบการรายงานข่าว สำนักข่าว สยามนิวส์